สวัสดีครับ อยู่กับช่องชายหล่าครับ วันนี้มาตัดแต่งครับ มาตัดแต่งผู้เดียวครับผม ตัดแต่งตัดเองเก็บเองครับ ปาล์มครับบ่ค่อยหกครับผม ครับ ต้นละบกี่ทางครับ มื่อนี้ มีแผลครับ ได้แผลแล้วครับมื่อนี้ ผ่าตึกทางตี ครับ เห็นไหมครับ ตึกทางฟาดครับ มือสีดำๆเนี่ย คนทำงานเนาะครับ หน้าแข้งกันเลือด พายังเบิ่งครับ ตัดเสร็จแล้วเหลือแต่เก็บครับ เป็นงานจ็อบครับ เป็น งานที่สองของเมื่อนี้ครับ ได้ สี่สิบห้าสิบต้นเนี่ยครับ ผู้เดียวครับ ปลาของพวกคนใดครับ ฝนก็ ฟ้าเริ่มห้องแล้ว มองเสือ ถือฟังทางฟาดมันนี่ปวด ประสบการณ์ เป็นประสบการณ์ครับผม ครึมฝนมาอีกแล้วครับ อืม <coughs> ไม่ได้ล้างน้ำอยู่ แสบ อืม ปวดอยู่ครับแต่ว่าขา บ่ฟังครับ อืมกำลังติตก พบกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ